ธานที่ปรึกษาของ PETCHYINDEE บ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัด ท่านนายกคล้ายครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภานุพงศ์ทิพยเสวตท่านอดีตนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรี เสี่ยกับครับคุณศักดาพิมพ์ศิรินาถพร้อมด้วยคุณประเสริฐหอธรรมรัตน์นะครับคณะที่ปรึกษาของ PETCHYINDEE บ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดครับ
อ่ะตามกันต่อนะครับยกนี้ยกสามครับคู่เอกนำรายการครับมวยมันสนั่นเมืองครับสิบสี่มีนาครับอ่ะเตะล่างทักทายไปก่อนนะครับกระดูกเหล็กสิงห์เพชรก็ยังตั้งป้อมนะครับรอที่จะบวกครับแหมรูปร่างช่วงชกเห็นชัดเลยนะครับกระดูกเหล็กจะเล็กกว่าจะบางกว่าครับเพราะว่าเบ่งขึ้นมาครับแหมเป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่เสนอน้ำหนักเนี่ยเก้าน้ำหนักนะครับตั้งแต่หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบสามต่อยได้หมดครับน้าหมิง
เอานี่นะครับไฟแดงกระดูกเหล็กน้ำเงินสิงห์เพชรนะครับนี่วันนี้นี่ทางโตโยต้าเคมอเตอร์เหมือนเดิมศูนย์สองนะครับหกหกสอง หกห้าห้าห้าจากเคมอโอ้โหคู่นี้โอ้โหลุ้นกันเต็มเหยียดเต็มที่เลยมาแต่เวลานี้นักมวยเนี่ยมีโอกาสมีสตังค์เยอะเพราะอาชีพนี่สตาร์ทขั้นต้นนี่แสนสองแสนห้าแสนถึงหนึ่งล้านเลยนะครับ
ครับโอ้นี่ครับแหมกองกุลาเจี๊ยบรามอินทราหรือว่ากองกุลาสจจอยปลาจีนเคยทำได้แล้วครับหนึ่งล้านบาทแหมเฉียบขาดก็ห้าแสนบาทแล้วก็มีอีกหลายๆคนครับดูดูอ้าววงในวงในโอ้โหดูครับ มาไม่มีใครยอมใครกันจริงๆครับคู่นี้กรรมการธงชัยบอกติดเชือกติดเชือกออกมาก่อน
อ่ะออกแรงเยอะหน่อยนะครับกรรมการธงชัยครับคู่นี้นอกกับในแหละครับอ้าวหมัดไปครับกระดูกเหล็กจับได้ขึ้นคอได้ไหมแหมชิงเหลี่ยมชิงเหลี่ยมเลยนะครับสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ครับไม่ยอมให้ขึ้นคอกดไว้เพราะว่าไฟที่แล้วแหมยกสี่ครับเจอขึ้นคอเจอลากครับ
อ้าวไฟแดงนะครับกระดูกเหล็กน้ำเงินสิงห์เพชรอ้าวกระดูกเหล็กเข้าใกล้ไปเรื่อยอ้าวติดไปอีกเอาขวาไปยังไม่ได้สิงห์เพชรแม่กาดกาดดีเหลือเกินนะครับสิงห์เพชรดูสีหน้าแววอ้าวขวาติดอีกกระดูกเหล็ก สิงห์เพชรอ้าวซ้ายมาซ้ายโต แม่นี่ละอ้าวขวาของกระดูกเหล็กหมัดไปสิงห์เพชรมาซ้ายกระดูกเหล็กอ้าวฟันแล้วบูแล้วนะครับสวมบทบูแล้วนะครับกระดูกเหล็ก
โอ้โหโอ้โหนี่ครับมาของดีจริงๆครับ มาไฟล้างตากันดูดูวงในโอ้โหคนละเข่าคนละเข่าดูดูนี่ครับ มาสิงห์เพชรมาเสียบแล้วคาไว้คาไว้กระดูกเหล็กกระดูกเหล็ก ดูครับโอ้โหสุดมันจริงๆครับคู่นี้
อ่ะสมราคาคู่เอกครับ มวยมันสนั่นเมืองครับซัดกันมารอบหนึ่งแล้วนะครับมวยเด็ดสังเวียนเดือดของซุปเปอร์จีครับคุณจีรชัยอ่ะวันนี้มาสนั่นที่รังสิตอ่ะแข้งไปครับสิงห์เพชรโอ้โหคืนครับอ้าวหมัดอ้าวเจาะล่างครับอ่าทางด้านสิงห์เพชรนี่จังหวะโต้แกโต้ลำหนักๆเห็นเลยครับ
อ้าวกระดูกเหล็กเอาขวาติดอีกสิงห์เพชรดูโยกเอาซ้ายมา ทันอกทันใจอ้าวกระดูกเหล็กเข้าเข้าโยกปลายยกปลายยกเอาซ้ายติด อ้าวหมดยกหมดยกครับหมด
โดยเกตบำรุงพร้อมด้วยท่านรองในสนามครับพี่บอยคุณเพิ่มพูนทรัพย์เกตบำรุงครับตามกันต่อยกสี่มาเข้มข้นเข้มข้นเลยครับยกนี้
อ่ะ
พลาดไม่ได้เลยคุณน็อต
นี่คือคู่เอกแล้วนะครับยกสี่ครับกระดูกเหล็กออัจฉริยะครับ ส่วนน้ำเงินนี่สิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ร้อยสิบสามนะครับ ยังเร็วเหมือนเดิมเลยนะครับสิงห์เพชรวันนี้จุกจิกกวนใจครับแทงซ้ายโอ้โหดักแทงครับอ่าในตีได้ไหมครับกระดูกเหล็กลากไปมามันยังไม่ต่อเนื่องมันใกล้เชือกครับ
แม่สิงห์เพชรเนี่ยชกแบบสมองเลยนะครับน้ำเงินฝ่ายแดงกระดูกเหล็กต้องเอา ปะทะแล้วนะครับสิงห์เพชรดูดิหันหลังนะครับสิงห์เพชรเอากระดูกเหล็กเข้าอีกสิงห์เพชรเอาแทงไปแทงไปเอาซ้ายเตะมากระดูกเหล็กขวาเอาเด้อยกเอาแทงไปคืนโอ้โห สะใจนะครับพระเดชพระคุณเลยทีเดียวดูดีนะครับเอาขยับมาเรื่อยเอาฝ่ายแดงกระดูกเหล็กเข้าสิงห์เพชรซ้ายไปตีหน้าตีหลังนี่ก็ใช้ได้เลยนะครับสิงห์เพชร
อ่าฮะ อ้าวนี่ครับกระดูกเหล็กไฟแดงอ่าเคยเบียดชนะมานะครับ ดูดูครับไปทั้งซ้ายไปทั้งขวาจิ้มหมัดไปอีก โอ้โหสิงห์เพชรแกตั้งตั้งรอโต้รอโต้อยู่รอกระดูกเหล็กหลุดหลวมมานี่ครับคนละแข้งโอ้โหไม่มีให้กินฟรีเลยครับ
อ่ะเจาะเจาะในได้ไม่ได้ครับกระดูกเหล็กไฟที่แล้วก็ชนะเพราะในในอ้าวล็อกได้ตีได้ไหมเด้งซ้ายมาเอาละครับมาพยายามจะสอดแขนครับโอ้วันนี้ไล่แขนดีเลยครับสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ครับกรรมการแยกครับ
โอ้โห มวยยังดูดีตลอดเลยนะครับอ้าวฝ่ายแดงกระดูกเหล็กน้ำเงินสิงห์เพชรซ้ายสวย อ้าวซ้ายอีกดอกหนึ่งอ้าวกระดูกเหล็กมาหมัดไปแทงโอ้โหลูกนี้ของสิงห์เพชรนะครับโอ้จังหวะหลักเหลี่ยมนี่ใช้ได้เลยน้ำเงินสิงห์เพชรนะครับแต่ว่ากระดูกเหล็กนี่ยังไม่ยีระเดินตลอดอ้าวเข้าไกลไปเรื่อยนะครับแดงกระดูกเหล็กน้ำเงินสิงห์เพชร อ้าวไล่มาหนึ่งสองเอามาลูกนี้แทงแกชกแบบผ่อน ผ่อนนอกผ่อนในเลยนะครับทางสิงห์เพชร
โอ้โหดูครับ มา สุดมันเลยครับคู่นี้อ่ะไม่เป็นไรครับไฟแดงมาความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จรออยู่ครับมหากระดูกเหล็กอู้แต่ว่าวันนี้สิงห์เพชรมาเหมือนกับมาแก้เกมมาแก้เกมมาครับดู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 โอ้โห
มาวันนี้โอ้สิงห์เพชรแกหลากหลายมากเลยนะครับในก็ยังยังตีไม่ได้ครับกระดูกเหล็กเนี่ยครับดูครับโอ้โหดูเหลี่ยมดูการจับดูการสอดครับว่าแข็งแรงมากครับสิงห์เพชรวันนี้ครับ
แม่เข้าตีก็จริงนะครับแต่ว่าสิงห์เพชรจะไล่แขนเข้ามาอยู่ในเลยอ่ะ ดูดิ อ้าวกระดูกเหล็กเข้าอีก สิงห์เพชรดูดิซ้ายนี่มาซ้ายสวยเลยนะครับเอาหมัดมาฮุกซ้ายไปเอาแทงไปสิงห์เพชรโอ้ชกด้วยความยืดหยุ่นจริงๆน้ำเงินนะครับสิงห์เพชร เอาทีบมานี่แหละครับปิดเบรกตลอดเอาสายตาเหลือเอ้าเขี่ยไปหมดยกหมดยกที่สี่ครับ
สมโอทีครับ สมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามิน บี และสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาท โดยคุณพิชัยกิจอิทธิขอขอบพระคุณครับ
เอาไล่ให้จนนะครับฝ่ายแดงกระดูกเหล็กน้ำเงินสิงห์เพชร มาสิงห์เพชรดูดิ ดูดิการไม่ตกจริงๆ แต่ว่ากระดูกเหล็กแกก็เพี้ยนเหลือเกิน ก็มีหมัดอย่างเดียวแล้วนะครับสิงห์เพชรแม่ก็ต่อยแบบเอาคลาสเลยอ่ะ อ่ะดูดิออกข้างนิดนึง ลีลานะครับ มาเหมือนกับมวยเก่งๆในอดีตเลยเนี่ยนี่นะครับออกข้างวนไปรอบเลยทีเดียวนะครับเอ้านี่นะครับต้องขอบคุณนะครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์นี่แหละครับมาถึงยกห้า
แม่แกไวเหลือเกินนะครับทางด้านสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ครับวันนี้กระดูกเหล็กก็ต้องงัดไม้ตายสุดท้ายครับต่อยหมัดฟันศอกครับแต่ดูแม่พอเข้าในนี่แกเก็บรวบไว้หมดเลยครับเก็บแขนเก็บขาเก็บไม่ให้กระดูกเหล็กออกเลยครับ
อ่าฮะอ่ะนี่ครับ มาเหลือเวลาอีกเกือบเกือบสองนาทีครับให้กระดูกเหล็กมาจะทำอะไรต้องรีบทำแล้วครับ วันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับไทยนครพัฒนาจำกัดครับ ผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดนะครับรวมถึงไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยครับโอ้ยดูครับกระดูกเหล็กมาติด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 เข้าไป เคลียร์โอ้โหดูสิงห์เพชรมาค่อยๆฉายค่อยๆโชว์แล้วครับตอนนี้คุณน็อต
ว่าทำอะไรก็ดีไปหมดเลยนะครับสิงห์เพชร ทั้งจังหวะเนี่ยครับหมัดหน้าหมัดหลังยึกยักยึกยักแม่กระดูกเหล็กก็ปวดหัวแหละครับอาจารย์สุรัตน์ก็น่าจะปวดหัวครับแหมเจอมวยชกยากแบบนี้ครับน้าหมิง
แม่ มองดูสิงห์เพชรวันนี้นะครับเหมือนกับใครรู้ไหมน้องบอล
ครับครับ
แสนไกลศิษย์ครูโอ๊ตไง
โอ
เอ้ อนึกภาพออกไหมนะเนี่ยเออเชิงดีโอ้โหเหลี่ยมตีนแข้งเครื่องโอ้สลาดสมองสมองเห็นไหมเนี่ย
ครับ แชมป์แบนตัมลุมพินีนะครับ ครับ
ในรุ่นแบนตัมเวทนี่ยอดมวยเลยนะเนี่ยแสนไกลศิษย์ครูโอ๊ตนะครับ
ครับ นี่ครับอ่า คนนี้ก็มา ก็ว่าที่มวยเอกด้วยกันทั้งคู่แหละครับอือหือ ว่าแต่ว่าวันนี้มาวงในจับไม่ได้ครับโอ้โหกระดูกเหล็กไม่เหมือนไฟที่แล้วครับไฟที่แล้วแหมโชว์ฉายทำให้เบียดชนะในช่วงท้ายๆแต่ว่าตอนนี้มันโอ้โหเหลือเวลาอีกประมาณยี่สิบกว่าวิครับ มายังใช้เกมถนัดของตัวเองไม่ค่อยได้แล้วครับฝ่ายแดงกระดูกเหล็ก
นี่เลยครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ นึกถึงโตโยต้าโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากเคมอเตอร์และการตัดสินด้วยนะครับต้องขอบคุณนะครับในห้างวินัยวีระผู้ชงด้วยปลายยกสุดท้ายแล้วนะครับฝ่ายแดงกระดูกเหล็กออัจฉริยะน้ำเงินสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้หมดยกสุดท้ายนะครับ นี่แหละครับมาพอซัดกันเต็มเหยียดเต็มที่ห้ายก แล้วก็พอหมดห้ายกแล้วก็เพื่อนฝูงนะเป็นพี่เป็นน้องกันกรรมการผู้ห้ามบนเวทีนะครับ
ครับ
รับใบให้คะแนนก่อนต้องดูทั้งสามมุมนะ แล้วก็ ดูกันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ น้ำเงินนะครับน้ำเงินสิงห์เพชรนะครับเดชสิงห์ใต้ชนะคะแนนกระดูกเหล็กนะครับออัจฉริยะไปนะครับ
อ่านี่ครับวัน